สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน โดยบ่าวก้องพนมไพรนะครับ กับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในแนวทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืน เดินตามศาสตร์พระราชานะครับ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรพาพี่พาน้องเกษตรกรนะครับ หรือว่าพี่น้อง FC ของก้องพนมไพรมาเบิ่งแปลงสวนเกษตรเทศบาลนะครับ ซึ่งเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ ก้องพนมไพรได้พาทีมงานนะครับ ใช้เวลาว่างในภารกิจประจำนะครับนะ ปลูกแต่งเติมพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ เป็นสวนเกษตร สวนหย่อมสวนเกษตรที่ สวนหย่อมที่สามารถใช้ประโยชน์ หรือว่ามีแหล่งอาหาร มีแหล่งผลไม้เพื่อบริโภค เพื่อกินได้นะครับ ในสำนักงานที่ก้องพนมไพรได้ปฏิบัติงานอยู่นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะพี่น้องเนาะ สายฝนโปรยปรายนะครับ สายฝนโปรยปรายที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ ว่าชุ่มฉ่ำบ่ได้หดน้ำอีกหลายมื้อนะครับ เดี๋ยวพาไปชมสวนเกษตรเทศบาลกันนะครับ นี่เลยครับ มะละกอที่เพาะเมล็ดเองนะครับ สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้ เอาตัวนี้ต้นมะกรูดนะครับ สำคัญ บางครั้งบางคราวเราก็มีการประกอบอาหารกินในสำนักงาน เราก็มีการเอาต้นมะกรูดมาปลูกไว้นะครับเนาะ ผู้ดูแลกับพ่อใหญ่จันทร์คนโก้เฮานี่แหละนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่พอจะมีเวลานะครับ หลังจากเสร็จภารกิจงานประจำ บริเวณโดยรอบก็ประมาณพื้นที่สองสามงานหมดแล้วครับเนาะ ตอนนี้คือทำการตัดสางไปได้บางส่วนนะครับ มีปลูกพริกนะ พริกก็เริ่มจะวายแล้วนะครับ มะละกอต้นนี้ได้ผลผลิตแบ่งปันเจ้าหน้าที่กินกันหลายทุกกองแล้วนะครับ พร้อมผู้บริหาร เป็นมะละกอสายพันธุ์แขกดำโบราณ เพิ่นว่า หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนะครับ นี่คือลงมือปลูกแล้วก็ดูแลกันนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ว่างเว้นภารกิจเฮาก็มาเบิ่งซอยกัน ถือว่าการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะ ในช่วงว่างๆก็มาเดินชมสวน ช่วงก่อนที่จะเลิกงานนะครับ อันนี้คือแก้วมังกรที่มีเดิมอยู่แล้ว ถือว่าก็ได้กินไปหลายลูกแล้วนะครับ เป็นมังกร แก้วมังกรสีม่วงๆนะครับ ใจม่วง มีการหล่นพร้อม เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันสุกบ่นะ อ๋อ มันเน่า มันเน่า มันเน่าครับ สีม่วง แมงหยังมาเกาะมันบ่นะครับ นะครับ ก็มีคนสวนอยู่ดอก แต่ว่า บ่าวก้องก็พยายามจะให้เจ้าหน้าที่เฮามีส่วนร่วมในการดูแลนะครับ กล้วยนี่ก็ขยายออกมาจากพุ้นละ มันมีต้นแม่นะครับเนาะ นี่พามาเบิ่งกล้วย กล้วยหอมทองนะครับ ทุกคน เจ้าหน้าที่ทุกคนที่สนใจในเรื่องราวของการปลูกนะครับ ก็จะแบ่งปันต้นหน่อนะครับ แบ่งปันหน่อไปปลูกนะครับ บ่ได้มีการหวง แต่ว่าปลูกแล้วแล้ว มีตั้งกติกาไว้ว่าเอาหน่อกลับคืนมา ตั้งเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ ธนาคารพันธุ์พืชนะครับ เพื่อที่จะหมุนเวียนให้เกิดขึ้นในสำนักงานนะครับ ที่ปฏิบัติงานอยู่เนาะ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานะครับ เพราะว่าตะกี้มันบ่มีกล้วยน้ำว้าก็เลยเอามาปลูก ข่าเหลือง บ่าวก้องก็สนับสนุนมาให้สำนักงานได้ปลูก เพื่อที่จะไว้ประกอบอาหาร นี่ครับ บริเวณโดยรอบฝั่งทางพี้ครับ ต้นไม้นานาพันธุ์เนาะ นี่ครับ ถือว่าเวลาเฮามีกิจกรรมเฮาก็ขอการสนับสนุนนะครับ จาก อันนี้ปลูกมา 2 ปีแล้ว มะรุม มะรุมนะครับ บ่าวก้องพนมไพรก็เอามาปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้ผลผลิต พนักงานเจ้าหน้าที่เฮาได้เอาไปบริโภคกันนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นสวนหย่อมเด้นี่ แต่ว่าเฮาเอามาเฮ็ดเป็นสวนเกษตรเทศบาลนะครับ ที่สามารถกินได้ อันนี้คือได้รับการสนับสนุนจากท่านรองประธานสภานะครับ ถือว่าทุกท่านทุกคนที่มาปลูกหม่องนี้ ถือว่ามีส่วนร่วมนำกันนะครับ ต้นบักพร้าวท่านปลัดเทศบาลนะครับได้สนับสนุนมา ปลูกลงไปประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ หม่องนี้จะเป็น นี่ครับ สวนบักพร้าว สวนเกษตรเลย ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าท่านปลัดจะเป็นคนปลูกเองนะครับนะ มีส่วนร่วมกันทุกคนช่วงเวลาว่างๆนะครับ บ่าวก้องพนมไพรก็จะเรียนเชิญผู้บังคับบัญชามาปลูก อันนี้คือเพกา เอามาปลูก เพื่อจะเก็บกินผลผลิต อันนี้ก็เอามาจากต้นเมล็ดนะครับ มะละกอฮอลแลนด์ ก็เอามาจากบ้าน เอามาปลูกที่ทำงานนำ เพื่อสร้างให้เป็นแหล่งอาหารของหน่วยงานนะครับ อันนั้นคือฝรั่ง ฝรั่งก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองประธานสภานะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งโซนนี้ หลายๆท่านเนาะ ที่เพิ่นมีเมล็ดพันธุ์ ต้นกล้าพันธุ์ เฮาก็ขอสนับสนุนเพกาตัวนี้ก้องเอามานะครับ ไปอยู่หม่องใด บ่าวก้องก็จะฝาก นี่ครับ ฝากไว้ ไอ้อิหยังก่อ โอ้ย นึกชื่อบ่ออก หน่วยแดงๆ รสชาติจะเปรี้ยว ม่วงหาวมะนาวโห่ ไปอยู่ยโสก็ฝากไว้ นี่ครับ 3 ปีพี่น้อง อยู่บ้านเฮา 3 ปี ผลผลิตออก ตอนนี้ก็ให้คนขับรถเพิ่นปลูกนะครับ ดูแลซอยกัน มันบ่มีผู้เก็บไปแช่อิ่มเนาะ เวลาพี่น้องมา นี่ครับ ก็มานั่งอยู่นี่ ต้นกล้วยต้นนี้ก็ปลูกมาปีกว่าแล้ว ดินหลั่งแฮง ดินบ่ดีก็เลยปรุงดิน แต่ว่าจะบ่มีโอกาสเครือใหญ่ดอกคิดว่านะครับนะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับ โซนทางอาคารป้องกันเฮานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน ไป สะเดานี่ก็ ขี้เหล็กสะเดานี่ ปีกว่า 2 ปีครับ ได้กินผลผลิตแล้ว สะเดา มะม่วง ขี้เหล็กนะครับ ท่านใดที่อยากจะเก็บกินก็เก็บไปนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ปลูกบ่ให้รุกล้ำกับบริเวณสนามฟุตบอล กล้าไม้ จากหน่วยงานราชการ อันนี้เชอรี่ เชอรี่ บักเชอรี่ นี่ตอนกิ่ง บ่าวก้องตอนกิ่งมาจากบ้านนะครับ เอามาฝากไว้ เพื่อให้หน่วยงานได้มีบักเชอรี่ได้กินกันนะครับเนาะ ฝากไว้ให้คิดถึง พะยูงก็ปลูกไว้ 2 ปี 3 ปีนะครับ หม่องพะยูงตัวนี้ ที่เด็ด ต้นกล้วย นี่ครับ หอมทอง หอมเขียว ตัวนี้เป็นสมบัติส่วนกลางนะครับ แบ่งปันทุกคนทุกกอง โดยเฉพาะผู้ดูแล ต้องถามผู้ดูแลเพิ่นก่อนนะครับนะ คุณผู้ดูแล ผู้ดูแลเข้ากล้องบ่ ผู้ดูแล <laughs> บ่เข้ากล้องบ่ เออ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังบ่ อันนี้กล้วยหอมทองนะครับ นี่ บักเมา บักเมา บักเมาไง เออ มาเข้าที่หลังมาเบิ่ง นี่ครับ เออ มาเข้ากล้อง มา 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 มาสัมภาษณ์เบิ่งกันนะ สวัสดีครับผม ใช้เวลาใดในการดูแลสวนพ่อใหญ่จันทร์
ใช้เวลาว่างครับ
เวลาว่างบ่ครับ
ครับ เวลาว่างจากภารกิจหน้าที่ครับ ก็ได้มาดูแลนี่นะครับ สวนของ
สวนเกษตรเทศบาล
สวนเกษตรของเทศบาลนะครับ
มีอันไหนแหน่ พอเล่าสู่ให้ฟังได้บ่ มีหลายบ่ทางคุณ
มีหลายอยู่ครับ มีบักขาม มี โอ้ย มีสุอย่างแล้วก็บักถั่ว บัก ตะไคร้ ข่า มีหมดครับ กล้วย
ครับ
บักพร้าว
เออ บักพร้าว
ครับ แต่มันบ่ทันใหญ่ดอกครับ แต่ว่าก็กำลังเกิด
อีก 5 ปีได้กิน
อีก 5 ปีได้กิน ใช่ครับ ส้มโอ
เออ ส้มโอ
กล้วยหอมเขียว กล้วยตุลาน
กล้วยตุลาน
น้ำว้า
<laughs> ยอดกล้วยตุลาน
บักแข้ง
บักเขือ บักแข้ง
มีหมดครับ บักฮุ่ง ผักอีฮุ่ม
เออ
ต้นผักติ้วก็ยังมีเลยครับ
ผักติ้วก็มีโอ้ย
แม่นครับ
บักขาม บักสมมอก็มีพุ้นกำลังสิได้กินแล้วบักสมมอ
แม่น นี่นะครับ สวนเกษตรเทศบาลนะครับ
สวนเกษตรเทศบาลนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนเกษตรเทศบาล
แม่นครับ ดูแลโดยสำนักปลัดนะครับ
สำนักปลัด แต่ก็ได้กินกันทุกคน
แม่นครับ
ผู้ใดมีเวลาก็มาเบิ่งซอยกัน
แม่นครับ
บักพร้าวต้นนี้คือลงแขกปลูกนี่เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ ทีมบริหารกับทีม
แม่น
ท่านนายกนะครับ กับทีมท่านปลัด
คุณครูอุทัย คุณครูอุทัยซอยปลูก
นี่หมอครับ
พาไปชม ไปเบิ่งทางพุ้น
กศน ไปครับ แม่นครับ ไปเบิ่งทางพี้เลยครับ
ครับ
มีหลากหลายครับ บักฮุ่งก็มีนะครับ บักฮุ่งก็มีหลากหลาย
โอ้ บักฮุ่งฮอลแลนด์ คือเพาะเอง เพาะเอง บ่มีการซื้อ
แม่นครับ ซุมเพาะไว้ก็มี บักถั่ว
บักถั่ว
บักแตง แตงหยังก่อนครับ กำลังเพาะอยู่ครับ
แตงกวา
ของแตงกวาครับ
ครับ แตงกวา แตงกวานี่ แตงกวาปลูกแบบยูทูบ
แตงกวาครับ นี่ก็กำลังไอ้เพาะขึ้นมาครับ
นี่ครับนี่
เฮ็ดแบบ
ได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากกัน พช. อำเภอเนาะ
จาก พช. อำเภอครับ
แม่นแม่นแม่น นี่บักฮุ่ง
ได้รับมาเพิ่นก็มาลงนี่ ผมก็สิให้เป็น ผมเป็นผู้ดูแลนะครับ
เป็นผู้ดูแลเครืออีหยังลัดฟาดนี่
ครับ
บักกะทกโลก
แม่นครับ มีหลายพันธุ์เลยครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ มีทั้งพันธุ์สีม่วง สีขาว นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครือกระทกโลกหมดเลยครับ ต้นเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลย คนสวนนี่ อธิบายได้รายละเอียดดีมากๆ เลย ไปเบิ่ง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มีหมด
ฟ้าทะลายโจรนี่ครับ ก็ปลูกไว้
นี่ปลูกไว้เพื่อป้องกันโควิด
เพื่อป้องกันนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องเฮา
เป็นแปลงสมุนไพร
ครับ
เป็นแปลงสมุนไพรของ เดี๋ยวไปเบิ่งบักถั่วปลูกเหมือนกันนะ บักถั่ว บักถั่ว
นี่ครับ บักถั่ว
บักถั่วปลูกไว้นี่
ครับ บักถั่วกับหัวตะลงครับได้พืชพันธุ์มาจากไอ้พัฒนาอำเภอนะครับ
หัวตะลง ครับ มาจาก พช. อำเภอ
พช. อำเภอนะครับ
บริเวณข้างสำนักงานนี่สิบ่ให้ว่างเนาะ พระอาจารย์เนาะ
ครับ ฝรั่งนี่ก็มีนะครับ
ฝรั่งก็มี
ครับ แต่เป็นบักสีดานะครับ
<laughs> ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใด
จากท่านรองประธานสภาครับ
เออ รองประธานสภา
ธนิต
คณิตศักดิ์
ธนิตศักดิ์ เสวีวรรณ
โอ้ ครับ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ
มีหยังก็ฮักแพงแบ่งปันกันเนาะ
แม่นครับ
นี่ผู้ใดมีต้นไม้หยังก็มา
บักแข้ง
บักแข้ง
นี่เป็นไอ้ทองอุไรนะครับ
ทองอุไรนะครับ
ทองอุไรครับ
สนับสนุนมาจากบ้านเฮา
ทองอุไรกำลัง
อันนั้นยังนั่น แค
อันนี้ครับเป็นแค
แคอาว
แคอาว
<laughs> แคอาว
ครับ
นี่ครับ บริเวณโดยรอบอาคารสำนักงานเนาะ
ครับ
สวนเกษตรเทศบาล สวนเกษตรอินทรีย์ เป็นแนวอินทรีย์แม่นบ่ครับ ผู้ดูแลเฮา
แม่นครับ บ่ได้ใส่เคมีเลยครับใส่แต่ฝุ่นคอกครับ
โอ้ ห้ามใช้เคมี
แม่นครับ
เพราะว่าเราตั้งปณิธานว่าเราจะเป็น
รณรงค์นะครับ
สวนเกษตรอินทรีย์ สำนักงานกินได้ ท้องถิ่นกินได้เนาะ
กินได้ทุกคนเลยครับ
กินได้ทุกคนนะครับ
แม่นครับ
แบ่งปันพี่น้องสู่ผู้สู่คนมากิน เวลามีเมล็ดพันธุ์เฮาก็เพาะ เพาะไปแล้วก็แบ่งปันไปในรูปแบบของธนาคารเมล็ดพันธุ์เนาะ เอา ขอบคุณพ่อใหญ่จานผู้ดูแลนะครับเนาะ
ครับ
ที่พามาเบิ่งสวนเกษตรเทศบาล
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คืออยากพาพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องที่กำลังสนใจนะครับ หรือว่าพื้นที่ทุกหม่องนะครับ เฮาบ่มีข้อจำกัดในการสร้างแหล่งอาหารนะครับ บ่ว่าจะเป็นที่ทำงาน หรือว่าจะเป็นที่บ้าน ที่สวน ที่ไร่ที่นา เฮาสามารถสร้างเป็นแหล่งอาหารได้ สวนเกษตรเทศบาลนี่คือบ่าวก้องได้ลงมือพาทีมงานเฮ็ด 3 ปีนะครับ รู้สึกว่าก็โอเค ภูมิใจอยู่ครับ ภูมิใจอยู่ มีซุอย่าง ใช้เวลาว่างหลังจากเสร็จภารกิจช่วงบ่ายๆ นะครับ ของทุกมื้อ ก็จะพาทีมงานมาปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบของพี่น้องเกษตรกร ประชาชนในผู้มาติดต่อราชการนะครับ แล้วมาเบิ่งรูปแบบการบริหารจัดการพื้นที่ หรือว่าตัวพนักงานเองนะครับ มีส่วนร่วมในการปลูก มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ในแนวทางของเกษตรยั่งยืนคือกันนะครับนะ นี่คือเป้าหมาย เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็แบ่งปันเพื่อนร่วมงาน แบ่งปันทีมงานให้เรียนรู้ไปนำกันนะครับเนาะ อันนี้คือบักพร้าวก้องพนมไพรได้ปลูกเองนะครับนี่ คิดว่าอนาคตก็จะคงจะได้ผลผลิตอยู่ดอก คือตามสูตร ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาที่เพิ่นสั่งมาจากบ้านแพ้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลสำหรับเยาวชนมาเล่นกีฬา นี่ก้องพนมไพรก็ละพาพี่น้อง FC แฟนคลับมาชมสวนเกษตรเทศบาลนะครับ สวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่บริเวณสำนักงาน ภายในบริเวณสำนักงานของสำนักงานของบ่าวก้องเองนะครับผม ขอบคุณสำหรับการเดินชมสวนเกษตรด้วยกันนะครับ ให้กำลังใจบ่าวก้องนะครับ หรือว่าร่วมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแนวทางเกษตรอินทรีย์ เกษตรยั่งยืนนะครับ ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ